สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับช่องปุนกัน Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ YouTube นะครับผมนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ เมื่อเข้ามาที่ YouTube นะครับ กดไปที่รูปบวกตรงนี้นะครับผม กดไปที่รูปบวกตรงนี้นะครับ ก็กดคำว่าอัปโหลดวิดีโอนะครับผม แล้วก็จะมีคำว่าสร้างวิดีโอสั้นหรือว่าถ่ายทอดสดนะครับ เมื่อเข้ามานะครับผมก็จะเจอกับวิดีโอของเรานะครับ เมื่อเข้ามาเจอวิดีโอของเรานะครับ ก็ให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะทำการลง YouTube นะครับผม เพื่อนๆจะต้องอตัดต่อวิดีโอรอลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาลงทันที ตรงตั้งชื่อก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าคลิปเราของเราเกี่ยวกับคลิปอะไร ผมก็จะตั้งชื่อว่าเมื่อน้ำมันลดจะหมดนะครับผม เมื่อน้ำมันลดใกล้จะหมด ใกล้จะหมด โอเคครับ ตรงคำอธิบายนะครับ เอาเป็นเดี๋ยวหาวิธีแก้ โอเคครับ ต่อไปเรากดไปที่คำว่าคำเพิ่มคำอธิบายนะครับผม ตรงนี้คุณผู้ชมจะพิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ โอเคครับผม ต่อไปตรง ตรงกำหนดการมองเห็นนะครับ ให้กดไปที่คำว่าสาธารณะนะครับผม ต่อไปตรงสถานที่ตั้งนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ก็ได้ ต่อไปตรงเพิ่มลงใน playlist ก็ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ต่อไปให้เรากดคำว่าถัดไปครับ แล้วก็คิดนะครับว่าหรือว่าคิดซะว่าคลิปวิดีโอที่เราลงไปเนี่ยสร้างมาเพื่อเด็กไหมหรือว่าไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก คลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็มีคำหยาบคายก็จะผมก็จะกดคำว่าไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลดไปเลยครับผม เท่านี้นะครับ เราก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็รอขึ้นช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะรออัพมันอัปโหลดเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเลื่อนลงให้ดูเห็นไหมครับ ผมก็กำลังอัปโหลดนะครับผม ก็เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกแน่นะครับว่าชอบคลิปแบบนี้ไหม ชอบแนวแบบนี้ไหมครับ สวัสดีครับผม